สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับกลับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดวันนี้ มาติดตามในส่วนของเรื่องราว ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรหรือว่าสินค้าทางการเกษตรของประเทศไทยต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะบทสรุปในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะผ่านไป แล้วก็มองไปข้างหน้าถึงปี หกเก้า สถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับ วันนี้มาเปิดประเด็นในเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวซึ่งถือว่าเป็น สินค้าหลักของประเทศไทยนะครับที่มีพื้นที่เพาะปลูกเป็นจำนวนมาก ซึ่งจากการเปิดเผยล่าสุดของทางด้านกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับ มีแนวโน้มที่จะหดตัวและก็มีวิกฤตหนักต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าในส่วนของ ราคาข้าวในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คสถานการณ์ต้องยอมรับว่าสินค้าทางการเกษตรเราพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น ปีไหนที่ส่งออกได้ผลดีก็จะทำให้ราคาพืชผลทางการเกษตรชนิดนั้นดีไปด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาติดตามพาดหัวข้อวันนี้ปี หกเก้า ข้าววิกฤตหนักคาดส่งออก เจ็ด ล้านตันหดตัวต่อเนื่องนะครับ ก็สำหรับในส่วนของส.เกษตรวันหยุดนะครับได้รับการสนับสนุนจากฮอร์โมนช่วยเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับเป็นฮอร์โมนใช้ฉีดทางใบ มีสารช่วยให้แตกตัวกรดอะมิโนสกัดสารเติมเต็มกรดฮิวมิกนะครับ ฉีดปุ๊บเจ็ดวันเขียวขึ้นทันตาเห็นแถมพืชแตกยอดแตกกิ่งได้เร็วขึ้นใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวอ้อยมันสำปะหลังยางพาราหรือว่าปาล์มน้ำมันหรือว่าข้าวโพดนะครับหรือว่าพืชใบชนิดต่างๆก็หนึ่งซองฉีดได้ ห้าถึงสิบ ไร่นะครับ ปกติซองละห้าร้อยบาทนะครับทางด้านส.เกษตรวันหยุดเอามาจัดโปรให้กับท่านผู้ชมขยายโปรไปจนถึงช่วงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ปกติซองละห้าร้อยบาทมาจัดโปรให้ท่านผู้ชมไปทดลองใช้แค่หนึ่งซองเหลือหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับสั่งสองซองขึ้นไปฟรีค่าส่ง แล้วก็โปรเอาใจสำหรับ เอฟ ซี ที่เคยเอาไปทดลองใช้แล้วได้ผลนะครับแล้วก็กลับมาสั่งซื้อใหม่จำนวนมากก็มีซื้อห้าซองเหลือแค่หกร้อยห้าสิบบาทนะครับปกติห้าซองซองละห้าร้อยบาทนะครับ ก็ตกไป สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็สิบซองลดเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจก็สแกนไลน์สั่งซื้อหรือว่าจะโทรสั่งซื้อได้จากเบอร์ข้างล่างนี้นะครับหรือท่านผู้ชมที่รับชมผ่าน เพจก็สามารถที่จะ inbox เข้ามาสั่งซื้อได้ ก็เป็นบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่เคยไปใช้นะครับก็แนะนำให้เอาไปทดลองใช้ดูสัก หนึ่งถึงสอง ซองนะครับแล้วก็ได้ผลค่อยกลับมาสั่งซื้อใหม่โปรนี้มีถึงแค่สิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนนะครับส.เกษตรวันหยุดโดยการสั่งฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรนะครับ ทีนี้มาดูนะครับสถานการณ์ในส่วนของข้าวยังคงต้องเฝ้าระวังในเรื่องของวิกฤตต่อเนื่องนะครับ โดย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะผ่านไป สิบเอ็ด เดือนแรกไทยส่งออกข้าวนะครับ สิบเอ็ด เดือนแรกนี่คือตั้งตั้งแต่เดือนมกราคมจนกระทั่งถึงเดือน พฤศจิกายนนะครับก็เป็นข้อมูลจากกรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าต่างประเทศนะครับ ไทยส่งออกลดลงประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แต่สามารถส่งออกข้าวไปยังจีนแอฟริกาใต้และ ภูมิภาคยุโรปได้เพิ่มขึ้นนะครับ ภาพรวมลดลงนะครับแต่มีการขยายตลาดนะครับโดยเฉพาะจีนแอฟริกาใต้และ แถวแถบยุโรปนะครับ ในส่วนของสถิติการส่งออกข้าวไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงมกราถึงพฤศจิกายนนะครับ สิบเอ็ด เดือนแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปริมาณส่งออก มกราถึงพฤศจิกายนอยู่ที่ เจ็ดจุดสองเก้า ล้านตันนะครับ เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ลดลงไปเยอะเลยนะครับ เก้าจุดสองสาม ล้านตัน หายไปหรือว่าลดลงประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่า สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทนะครับ มูลค่าส่งออกลดลง สามสิบจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งออกในช่วงนี้ สิบเอ็ด เดือนแรก ห้าพันเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สองแสน กว่าล้านบาทนะครับ ก็ค่อนข้างจะหายไปเยอะนะครับ นี่คือวิกฤตหนักในส่วนของ เกษตรกรชาวนานะครับ ที่ต้อง เฝ้าระวังในปีต่อไป ซึ่งยังคงมีโอกาสที่จะหดตัวต่อนะครับ สาเหตุนะครับจากการวิเคราะห์ของ กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็ได้วิเคราะห์สาเหตุที่การส่งออกข้าวลดลงก็คือปริมาณผลผลิตข้าวในตลาดโลกเพิ่มขึ้น เนื่องจากสภาพอากาศที่เหมาะสมในปี หกแปด นะครับ และก็ปัจจัยหลักตัวหนึ่งที่ส.เกษตรวันหยุดเคยพูดมาตลอดก็คืออินเดียกลับมาส่งออกข้าวตามปกตินะครับ มีปริมาณผลผลิตข้าวภายในประเทศปริมาณกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านตัน และมีสต็อกข้าวปริมาณมากนะครับ ปี หกเจ็ด หกหก หกเจ็ด นี่อินเดียเขา มีนโยบายในเรื่องของการส่งออกข้าวขาวนะครับ งดการส่งออกทำให้ประเทศไทยได้รับอานิสงส์ ในขณะเดียวกันประเทศผู้นำเข้าที่สำคัญเช่น อินโดนีเซียต้องนำเข้าข้าวลดลงนะครับ ฟิลิปปินส์รับการนำข้าวนำเข้าข้าวตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ปัจจัยหลักอีกตัวหนึ่งคือค่าเงินบาทค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมาก็เป็นปัจจัยหลักที่ไปดันส่งผลทำให้ราคาข้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ส่งออกได้น้อยลงนะครับ โดยเฉพาะตลาดส่งออกข้าวที่สำคัญนะครับส่งออกข้าวไทยที่สำคัญ อิรักนะครับทั้งหมด ศูนย์จุดเก้าห้า ล้านตันนะครับ สิบสามจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณการส่งออกข้าวไทยทั้งหมด ก็ถือว่าอิรักนี่เป็นลูกค้าหลักของเรานะครับมากกว่าจีน ในขณะที่แอฟริกาใต้ ศูนย์จุดแปดสอง ล้านตันนะครับ บวกขึ้น สองจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ สหรัฐอเมริกา ศูนย์จุดเจ็ดสาม ล้านตันนะครับลดลง ห้าจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จีนนะครับ ศูนย์จุดหกศูนย์ ล้านตัน จีนมีออเดอร์จากข้าวไทยเพิ่มขึ้นนะจากการที่รัฐบาลช่วงยุคหลังๆนี่ไปรถโชว์นะครับส่งผลทำให้มีการออเดอร์ข้าวจากประเทศไทยมากขึ้น ไม่งั้นก็ยอดการส่งออกก็จะต่ำกว่านี้นะครับเซเนกัล ศูนย์จุดสองเก้า ล้านตันนะครับลดลง สามสิบห้าจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือ ห้า อันดับที่เรามีการส่งออกข้าวได้มากที่สุด ในส่วนของอเมริกานี่ลดลงนะครับสหรัฐอเมริกาและก็เซเนกัล ในส่วนของ การส่งออกข้าวไปยังภูมิภาคภูมิภาคต่างๆนะครับทวีปแอฟริกา สองจุดแปดสาม ล้านตันนะครับ คิดเป็น สามสิบแปดจุดแปดสอง ของปริมาณการส่งออกข้าวไทยทั้งหมด แล้วก็ปีนี้ปริมาณลดลง สิบสองจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นทวีปที่สั่งข้าวจากไทยมากที่สุดก็เป็น ทางด้านแอฟริกานะครับแล้วก็ปีนี้ที่ยอดหายไปก็คือเซเนกัลนะครับ เซเนกัลสั่ง ค่อนข้างจะลดลงเยอะพอสมควรในขณะเดียวกันได้จากแอฟริกาใต้เพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย ในส่วนของ ทวีปอื่นนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านตันครับลดลงทวีปเอเชียนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ ล้านตัน ลดลง สี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตะวันออกกลาง หนึ่งจุดสองหนึ่ง ล้านตันลดลง สองจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทางด้านอเมริกา ศูนย์จุดเก้าเก้า ล้านตันนะครับ ลดลง ยี่สิบจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ยุโรปบวกขึ้นนะครับ เป็น ศูนย์จุดสามศูนย์ ล้านตันนะครับเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ โอเชียเนีย ศูนย์จุดสองสอง ล้านตันติดลบ สิบสองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือภาพรวมที่ทำให้ ส่งออกข้าวไทยหดตัวนะครับ แล้วก็ชนิดข้าวส่งออกที่สำคัญนะครับมาดูชนิดส่งออกที่สำคัญ ข้าวขาวนะครับ สามจุดสามเจ็ด ล้านตันคิดเป็น สี่สิบหก สี่สิบหกจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับลดลง สี่สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวข้าวขาวนี่เองที่เป็นตัวแปรหลักนะครับเนื่องจากว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ย ทางด้านอินเดียเขามีนโยบายในเรื่องของการงดส่งออกข้าวขาวทำให้ไทยส่งออกได้มากขึ้นนะครับก็เป็นอานิสงส์ตรงนั้นพอปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เขากลับมาส่งออกเหมือนเดิม ก็ส่งผลทำให้ ในส่วนของไทยหดตัวในเรื่องการส่งออกนะมีหายไปประมาณ สอง ล้านตันเลยทีเดียวครับ สามจุดสามเจ็ด ลดลง สี่สิบจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ข้าวหอมมะลินะครับข้าวหอมมะลิไทยยังส่งออกได้เพิ่มขึ้นนะครับ ข้าวหอมมะลิไทยส่งออกได้ หนึ่งจุดหกศูนย์ ล้านตัน หรือคิดเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบวก สี่จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าขยายตัวได้เพิ่มขึ้นนะครับข้าวหอมมะลิไทย ข้าวนึ่งนะครับส่งออกได้ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านตัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดสามเก้า ล้านตันคิดเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ สิบเก้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ มี ขยายตัวขึ้น สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ สิบเจ็ดจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนข้าวหอมไทยนะครับ ศูนย์จุดห้าสี่ ล้านตัน คิดเป็น เจ็ดจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับขยายตัวหดตัวลดลง หกจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ข้าวเหนียว ศูนย์จุดสามศูนย์ ล้านตันนะครับ แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ บวก สิบห้าจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับข้าวกล้อง ศูนย์จุดศูนย์เก้า ล้านตัน คิดเป็น หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ บวกขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งออก ข้าวกล้องนี้ขยายตัวมากเลยทีเดียว แล้วก็ในส่วนของที่ผ่านมากรมการค้าต่างประเทศได้มีการ ผลักดันนะครับการส่งออกข้าวและจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อส่งเสริมตลาดและประชาสัมพันธ์ข้าวไทยเพิ่มโอกาสในการส่งออกข้าวไทยรักษาส่วนแบ่งตลาดข้าวและกระชับความสัมพันธ์ทางการค้านะครับ โดยมีการจัดเข้าร่วมประชุม หก กิจกรรม กิจกรรมภายในประเทศ ห้า กิจกรรม กิจกรรมต่างประเทศ สิบสาม กิจกรรม และก็รวมทั้งหมด สิบ ประเทศนะครับ ในส่วนของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตรงนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ กรมการค้าต่างประเทศและภาคเอกชนภาคเอกชน โดยสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยคาดการร่วมกันว่าการส่งออกข้าวไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า น่าจะมีปริมาณ เจ็ด ล้านตันนะครับ ถ้ามีปริมาณ เจ็ด ล้านตันก็แสดงว่ามีโอกาสหดตัวต่อเนื่องนะครับเป็นปีที่สอง เฉพาะในส่วนของปี หกแปดนี่ เจ็ดจุดสองเก้า ล้านตันนะครับก็ยังหดตัวไป นี่คือเหลืออีกเดือนหนึ่งนะครับเดือนธันวาด้วยน่าจะทะลุประมาณ เจ็ดจุดสี่ ล้านตันถ้าเป็น ปี หกเก้า หดตัวเหลือแค่เหลือแค่ เจ็ด ล้านตันก็แสดงว่าหดตัวต่อเนื่องนะครับก็แน่นอนจะส่งผล กระทบต่อราคาข้าวภายในประเทศ สำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวอาจจะต้อง เตรียมรับมือในส่วนตรงนี้นะครับปี หกแปด ราคาต่ำแล้วปี หกเก้า อาจจะต่ำกว่า ราคาปี หกแปด ก็ได้นะครับ เนื่องจากการส่งออกยังมีแนวโน้มและก็ทิศทางที่จะหดตัวต่อเนื่อง เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณข้อมูลจากทางด้าน กรมการค้าต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์นะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ ร่วมสนับสนุนส.เกษตรวันหยุดนะครับโดยการสั่งซื้อฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตส.เกษตรที่สำคัญขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ